Good morning, ladies and gentlemen. We are students fromหัวเรือพิทยาคม School. I would like to introduce our English project team. The first one is Mr. Tanapat Jainoi. The second one is Mr. Jittikon Nadato. And me, Miss Pimrawi Sirijan. Our English project is comparative proverbs, Thai and English. Chapter 1, Preface, Background and Significance of Project. Precisely, teachers are introducing and assisting students with self-directed learning.
Purpose of project work. 1. To identify English and Thai proverbs that have the same or similar meaning. 2. To make the comparative proverbs Thai and English book. 3. To broadcast the compilation of this project and to make it funding available to all the teachers, students, or other interested persons.
Definition. Comparative mean the form of an adjective or adverb that expresses a difference in amount, number, degree, or quality.
For example, all good things come to an end. งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลา Love me little love me long รักนักมักหน่าย Also รักน้อยๆแต่รักนานๆ
A bad penny always come back. ขว้างงูไม่พ้นคอ
Prevention is better than cure. กันไว้ดีกว่าแก้
Thank you for your attention.
พวกเธอทำอะไรกันหรอ
พอดีพี่เอ๋ยถุงขาดก็เลยช่วยเก็บของ
ทำไมไม่ลองใช้ถุงผ้าล่ะ ใส่ของได้เยอะ ช่วยลดโลกร้อนได้ด้วยนะ
ควรไปซื้อถุงผ้าลายแบบนี้มาจากไหนหรอ
สวยใช่ไหมล่ะ เราทำเอง
ฮะ ทำยังไงหรอ
อยากรู้ใช่ไหม
อยากรู้อยากรู้ ไปดูกันเลย
เรียนท่านคณะกรรมการทุกท่าน
ดิฉันนางสาวอรนุชจันเกตค่ะ
ดิฉันนางสาวจุฑาพรชิลวงศ์ค่ะ
และดิฉันนางสาวปริชาติงามเมืองปักค่ะ
พวกเราตัวแทนโรงเรียนหัวเรือพิทยาคมสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคาม วันนี้
เราจะมานำเสนอโครงงานคณิตศาสตร์ระดับชั้นม.ปลาย
เรื่องลวดลายบนผ้าจากกราฟเชิงเส้น โครงงานคณิตศาสตร์เรื่องลวดลายบนผ้าจากกราฟเชิงเส้นในครั้งนี้ มีที่มาเกิดจากวิชาคณิตศาสตร์ เป็นวิชาที่ทุกคนมองว่า เป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวเลข การ คิด การคำนวณ ซึ่งส่งผลให้นักเรียนเกิดความเครียด คณะผู้จัดทำจึงได้ปรึกษาคุณครู ว่าอยากนำเทคโนโลยีโดยเฉพาะคอมพิวเตอร์ เข้ามาเกี่ยวข้องกับการเรียนการสอนวิชาคณิตศาสตร์ ซึ่งคุณครูจึงได้แนะนำให้ใช้โปรแกรม GSP และกราฟของฟังก์ชันตรีโกณมิติ เพื่อนำมาสร้างลวดลายต่างๆ และนำลวดลายที่ได้มาประดิษฐ์เป็นศิลปะบนบล็อกสกรีน และนำมาสกรีนลงบนกระเป๋าผ้าค่ะ
ว้าวกระเป๋าผ้า
เพื่อให้นักเรียนได้เกิดความคิดสร้างสรรค์และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ค่ะ
วิธีดำเนินงาน อุปกรณ์ในการดำเนินงาน 1. บล็อกสกรีน 2. กระเป๋าผ้า 3. สีสกรีน 4. ตัวปะสีสกรีนค่ะ
วิธีดำเนินงานนะคะ ศึกษารายละเอียดเกี่ยวกับโปรแกรม GSP และฟังก์ชันตรีโกณมิติค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะเริ่มสร้างลวดลาย โดยใช้โปรแกรม GSP ค่ะ เรามาเริ่มสร้างกันเลยนะคะ
และนี่นะคะ คือกระเป๋าผ้าที่เราทำสำเร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ สวยไหมคะ
สวยค่ะ เห็นไหมล่ะเอ่ยตาต้าคณิตศาสตร์ไม่ยากอย่างที่คิด แถมยังให้ความสวยงามและทำให้เราได้สร้างสรรค์ผลงานได้ด้วยนะ
พวกเราขอจบการนำเสนอโครงงานเพียงเท่านี้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าโครงงานของพวกเราจะมีประโยชน์ต่อผู้ที่ได้ศึกษาไม่มากก็น้อย ผิดพลาดประการใดพวกเราขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยค่ะ
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ออม มื้อแลงมึงไปออกกำลังกายนำตูบ่ อยู่อนามัยบ้านหนองกระทุ่ม
โอเค โอเค คันสั้นฉันสิออกไปหาอีแซก บักจอบ บักโอม แล้วเฮาก็ไปพ้อกันอยู่พุ่นเด้อ จอบ มึงเห็นเขาอีเอ๋ยบ่
บ่เด้ กูมากับบักโอมคราวหนึ่ง มึงเห็นบ่เพื่อน
เห็นอยู่ นั่นเด้มันมาแล้ว
อีเอ๋ยเร็วๆแหน่มันสิค่ำ ย่างคือนางแมวอยู่หั่น
บ้านเฮามีหม้องเล่นดีๆเนาะ มื้อหลังสิชวนเด็กน้อยมาเล่นดอก
การออกกำลังกายมันดีจั่งซี้ล่ะ ทั้งจะได้ผอม สุขภาพดี ปลอดภัยจากโรค ป่ะคัน เฮาไปเต้นแอโรบิกตามสไตล์เยาวรุ่น
เออเออไปไปแต่ฉันได้ยินแม่นแม่ผู้ใหญ่เพิ่นว่าลานเล่นลานปัญญาหมู่นี่มันมีอยู่ทุกบ้านเลยเด้เพิ่นเฮ็ดดีดีเพิ่นเฮ็ดดีคักอีหลีป้าสั่นเฮาออกไปเต้นแอโรบิกอยู่ทางนอกซะหม้องนี้เฮาก็ให้เด็กน้อยเล่นแต่ว่ามื้ออื่นฉันสิชวนน้องฉันมาเล่นนำดีกว่า
ป่ะเฮากลับบ้านเถาะมื้อนี้เฮาก็ออกเมื่อยแล้ว
ซั่นเดี๋ยวมื้อหลังเฮาจังมาใหม่เนาะ
คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ามาออกกำลังกายติลูก
แม่นค่ะพวกน้องมาออกกำลังกายค่ะ
ดีแล้วล่ะลูกเพราะว่าช่วงนี้โควิดระบาดเด้หมู่โตต้องดูแลเจ้าของออกกำลังกายแล้วร่างกายสิได้แข็งแรงแล้วร้านเล่นนี่เด็กน้อยมาเล่นสิได้มีหมู่แล้วก็สิดูแลเด็กน้อยนำเด้อ
ค่ะ
มึงไปเก็บเห็ดนำกูบ่
ไปไปไปเขาสิเอาเบิดก่อน เฮ้ยดอกงามที่สุด
ว่าคือมึงนั่นล่ะ
เอาว่าเพื่อนเอาไป
ไอโอไม่จอบมาเฮ็ดหยังอยู่นี่
อ้ายก็มาหานางกินเหล้าเล่นซื่อนี่ล่ะ ลามาหยังล่ะ
ตัวข่อยก็มาหาเก็บเห็ดล่ะเนาะ
แก่น้ำของอ้ายว่าจักหน่อยปะ
บ่ตัวข่อยเป็นเยาวชนที่ดีของชาติเหล้านี่เป็นยาเสพติดตัวข่อยบ่ยุ่งดอก
นี่ของดี
ฮึอีหยังนั่น
ยาบ้าตัวนั้น
นี่แหละของดี กินแล้วมันล่องลอย กินแล้วมันคึก
บ่ตัวข่อยบ่กินดอกยาเสพติดมีโทษ
เห็นว่ากินนี่ลีให้พวกอ้ายกอดจักเทียแน่
มึงจะเป็นบ้าติ
มันเรียนเร็วแต่ว่าเด็กหน่อยไม่รู้เลย
หันมาอังสั่นเขาไปหาแก่ต่อปะ
โอ้มันเรียนเร็วอีหลีปะไปหันเฮา
โอ้เมื่อย พ่อผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่
มีเรื่องหยังน้อ
บักจ๊อบกับบักโอมมันเสพยาอยู่ป่าท้ายหมู่บ้านนี่ ไปเบิ่ง
เดี๋ยวพ่อผู้ใหญ่โทรเอิ้นตำรวจจัดการมัน ฮัลโหลครับ ตำรวจบ่ครับ